หากจักรวาลเต็มไปด้วยดาวเคราะห์ที่เก่าแก่กว่าโลก มีเวลาให้ชีวิตพัฒนาเป็นอารยธรรมที่ก้าวหน้าเป็นพันล้านปี และมีอารยธรรมที่สามารถสื่อสารได้นับสิบ นับร้อย หรือนับล้าน ทำไมเราถึงยังไม่เห็นพวกเขา นักฟิสิกส์อย่างเฟอร์มิคำนวณว่า แม้การเดินทางระหว่างดวงดาวนั้นจะช้ามาก แต่อารยธรรมที่ก้าวหน้าก็ควรจะสามารถตั้งอาณานิคมไปทั่วกาแล็กซีได้ ภายในเวลาเพียงไม่กี่ล้านปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากเมื่อเทียบกับอายุของกาแล็กซีลองนึกภาพอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่าเรา หนึ่งพัน ล้านปี พวกเขาอาจมีเทคโนโลยีที่เหนือจินตนาการ เช่น Dyson Sphere โครงสร้างขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นเพื่อโอบล้อมดาวฤกษ์ทั้งดวง เพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานทั้งหมด หรือยานสำรวจที่สามารถจำลองตัวเองได้ ที่เรียกว่า Von Neumann Probes ซึ่งสามารถเดินทางไปยังระบบดาวอื่นๆ สร้างสำเนาของตัวเองขึ้นมาใหม่ และส่งสำเนาเหล่านั้นออกไปสำรวจต่อได้เรื่อยๆ หากมีอารยธรรมเช่นนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีก่อน กาแล็กซีทางช้างเผือกของเราก็ควรถูกยึดครอง หรืออย่างน้อยก็ถูกสำรวจไปจนทั่วแล้ว แต่ความจริงที่เราเผชิญอยู่คือความเงียบงัน เราไม่พบสัญญาณวิทยุที่ชัดเจนจากอารยธรรมอื่น เราไม่พบโครงสร้างขนาดมหึมาอย่าง Dyson Sphere และเราไม่พบยานสำรวจต่างดาวในระบบสุริยะของเรา ความขัดแย้งนี้เองทำให้ Fermi Paradox เป็นหนึ่งในคำถามที่น่าขนลุกที่สุดในวิทยาศาสตร์สมัยใหม่